ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Elon musk เนี่ยจะเป็นข่าวแรกเนาะ ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องของ XRP หน่อยเพราะว่า XRP ขึ้นมาเท่ากับ High ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ go to the moon นะครับ go to the moon เนี่ยต้อง สาม ดอลลาร์นะครับ อันนี้ผมก็เทียบเอากับ อี ที เอช หรือ Ethereum นะครับ ที่ยังไม่ได้ขึ้นถึง สี่พันแปดร้อย ดอลลาร์เลยนะครับ ก็ถามว่า ไปต่อได้ไหมผมว่าอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ XRP ก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีความโลภแบบสุดขีดแล้วนะครับ ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเหรียญ XRP ค่อนข้างเยอะ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับว่า ราคาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไป เยอะแบบตอนที่มันขึ้นมาจาก หนึ่งจุดหก ไป หนึ่งจุดเก้า แล้ว นะครับ ก็บอกไว้ประมาณนี้ แต่มันอาจจะขึ้นเยอะก็ได้นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะถึงคิวเหรียญตัวอื่นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ วันนี้นะครับ เราก็มาถึงเรื่องของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นผมโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ แล้วก็ Biture นะครับ Biture เนี่ยมีเหรียญลูก XRP สอง ตัวนะครับ ซึ่งกระดานอื่นยังไม่มีนะครับ แล้วยังไม่มีที่ไหนให้ swap ด้วย นะครับ เข้าไปซื้อในกระดาน Biture ได้ นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ถ้าเกิดสนใจก็เข้าไป เข้าไปสมัครได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ มันจะมีอยู่สองตัว นะ แล้วก็ Bitget เนี่ยจะฝากเหรียญ XRP เยอะนะครับ ได้ดอกประมาณ แปดถึงสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ Biture บางทีก็มีเหมือนกันคือได้ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในช่วง XRP ขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะให้ดอกเยอะๆ ก็สามารถเข้าไปเก็บได้หนึ่งไม้ นะ ถ้าสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับของวันนี้ คือวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นการปิดรับ สมัครสำหรับใครที่ต้องการที่จะเรียนเหรียญต้นน้ำ นะครับ ผมจะเลื่อน ราคาปรับราคาขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย บาท นะ แล้วก็เรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ก็ปิดรับวันอาทิตย์วันสุดท้ายแล้ว นะ พอวันจันทร์ผมก็จะปรับเพิ่มแล้วนะครับ ก็รีบสมัครเอาละกันนะ นะครับ ใคร มาเรียนก่อนก็รวยก่อนนะครับ มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปอ่ะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ จำนวนเนี่ยการลงทุนด้วยเงินของ Elon musk ประมาณ หนึ่งแสนสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ อันเนี้ย Ripple จะได้รับการรับรองจาก Elon musk ด้วยนะครับ เพราะว่า Elon musk เนี่ยก็สนับสนุนคริปโตนะ แล้วก็จะลงทุนด้วยเงินมหาศาลนะครับ ใน XRP ก็เป็นสกุลดิจิตอลอันดับต้นๆนะครับ ฉะนั้น Ripple ก็ตามโพสต์นะครับ สี่เหลี่ยมของ Binance สกุลเงินดิจิตอลที่รู้จักกันดีในด้านธุรกรรม ความเร็วสูงและประสิทธิภาพในการชำระเงิน Elon musk ก็จะมีโปรเจกต์ X ที่จะร่วมกันนะครับ นั่นก็คือ Super App เพื่อใช้ในการชำระเงินนั่นเองนะครับ จากนั้นเขาก็จะมีการผูกกับตัวแบรนด์ของ X นะครับ กับแพลตฟอร์มการชำระเงินที่นะเขาคาดว่านะ แพลตฟอร์มนี้น่าจะคล้ายกับ PayPal นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันว่าตัวนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มีอีกโพสต์หนึ่งของ Binance Square นะครับ ก็กล่าวว่า ซี อี โอ ของ Ripple และ Elon Musk ได้พบกันเนี่ย ก็กำลังวางแผนร่วมมือสำหรับแอปทุกอย่างนะครับ หรือ Super App นะ การเคลื่อนไหวนะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของราคา XRP เขาบอกว่าประมาณ หกร้อย ดอลลาร์นะต่อเหรียญณเวลานี้นะครับ ราคาของโทเค็นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ดอลลาร์นะครับ โดยเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นดูกราฟในราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ CoinGecko เนี่ย แม้ว่าการลงทุนเนี่ยมีข่าวลือก็จะไม่อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับ แต่ระบบนิเวศของ XRP ก็กำลังเติบโตขึ้นนะ อาจจะไม่ได้เติบโตโดยข่าวของ Elon Musk นะครับ แต่อาจจะเติบโตโดยระบบนิเวศของเขาคือเขาถึงคิวเขาแล้ว แล้วเขาพร้อมแล้วด้วย ต่อมานะครับ Robinhood มีการ list เหรียญที่ชื่อว่า Render นะครับ ในแพลตฟอร์มของ Robinhood ที่เป็นยูโรนะครับ ก็ได้แบ่งปันระบบนิเวศ จี พี ยู นะครับ Render เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญ เอ ไอ นะนะครับ อันนี้ก็เป็น จี พี ยู ของ Render Network ตัวนี้นะครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยหลักใช้เครือข่าย จี พี ยู ในการกระจายอำนาจนะครับ ก็ได้เปิดเผยด้วยการเพิ่มการเข้าละ เพิ่ม list เหรียญนะครับ เข้าใน Robinhood นะเรียบร้อยนะครับ ก็ Robinhood ก็เตรียมที่จะ list แต่น่าจะเป็นฝั่งของยุโรป อันนี้เป็นการโพสต์จาก Robinhood Crypto นะครับ ที่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ เพราะว่า Render Network เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่เดือนเมษาปี สองพันยี่สิบ แล้ว แล้วก็สร้างไอตัวเชนเนี่ยอยู่บน Solana นะครับ แล้วก็ ผู้ใช้เนี่ยสามารถเช่า นะครับไอตัวของ จี พี ยู ได้สำรองเพื่อแลกเปลี่ยนเครือข่ายการชดเชยของ Render Token นะครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่าย จี พี ยู นะ ก็คือมีการจดทะเบียนเพิ่มเป็นเครือข่าย จี พี ยู ตอนแรกก็ใช้ Solana อยู่ นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างเชนของตัวเองได้ เป็นเหรียญ เอ ไอ นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปใน ฝั่งของ อ่ะนะครับ อันนี้เป็นคำ อ่าบทสัมภาษณ์ของเบนอาร์มสตรองกับ Elon musk นะครับสองคนนี้เป็นหลักจริงๆจะมีคนอื่นอีก นะครับ เกี่ยวกับการบริหารทางด้าน ของโจไบเดนนะครับ ก็จะอ้างอิงถึง สาม คน คืออลิซาเบธวอร์เรน แกรี่เกนเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวของ โจไบเดนด้วยนะครับ เขาบอกว่า ในการเตรียมการรณรงค์ลดบัญชีธนาคารจำนวนมาก นะครับ และก็โดยมุ่งเป้าไปสู่ภาคเทคโนโลยีและสกุลเงินดิจิตอลในระหว่างการบริหารของไบเดน นะครับ เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า เกี่ยวกับ การกระทำลับๆนะครับขอ อ่าแล้วก็ถูก กล่าวหาว่าส่งผลให้ผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีหลายสิบรายนะครับ จริงๆประมาณ สามสิบ รายนะครับ จะต้องปิดบัญชีธนาคารโดยไม่ได้ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับ หรือขอความช่วยเหลือ ฉะนั้นผู้นำคริปโตก็ประณามนะครับ ว่าไบเดนเนี่ย ผิดจริยธรรมเนาะ และก็พยายามที่จะ เหตุการณ์ดังกล่าวมีการหักบัญชีเงินจากธนาคารดังกล่าวด้วยนะครับ แล้วก็ผิดจรรยาบรรณผิดศีลธรรมด้วยนะครับ เขาชี้ให้เห็นว่า บุคคลเหล่านี้ถ่วงความเจริญนะครับ แล้วก็พยายามที่จะทำลายอุตสาหกรรมเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี นะ แล้ว Coinbase เขาก็ชี้นะครับ แล้วก็เขาเขาก็ให้คำขอนะในเรื่องของ Freedom of Information Act หรือ เอฟ โอ ไอ เอ นะครับ เปิดเผยขอบเขตของปัญหาทั้งหมดเนาะทำให้ก็มีคำถามเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะครับ เขาบอกว่าเรายังคงรวบรวมเอกสารผ่านคำร้องของ เอฟ โอ ไอ เอ นะครับ หรือหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดจะถูกปรากฏ ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องและเขาฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่นะครับ วอร์เรนและเกนเซอร์เนี่ยพยายามสังหารอุตสาหกรรมของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะ เอามาดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าคุณรู้ไหมนะ ผู้ก่อตั้งเนี่ย เทคโนโลยี สามสิบ คนถูกปลดออกจากธนาคารอย่างลับๆ มักต้องตั้งข้อสังเกตนะครับว่า จากการให้การ การสัมภาษณ์ของแอนเดอร์เซนนะครับ เขากล่าวหาว่าผู้ก่อตั้งเทคโนโลยี สามสิบ รายเนี่ย ถูกปลดออกจากธนาคารอย่างลับๆ โดยอธิบายโดยอธิบายว่าเป็นการใช้อำนาจเงียบนะครับของรัฐบาล และสิ่งนี้ทำให้เกิดความสนใจต่อการขาดความโปร่งใส และ เตือนถึงผลกระทบในวงกว้างต่อเสรีภาพต่อนวัตกรรมนั่นเองนะ ก็ เหมือนกับ คุณโจไบเดนเนี่ยเขาพยายามที่จะ ให้ไอ้เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยมันช้านะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนบางกลุ่มเท่านั้นเอง นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวหลังวันที่ยี่สิบเนี่ย ไบเดนก็น่าจะหมดอำนาจแล้วนะครับ ไออุตสาหกรรมคริปโตก็จะไม่โดนกด มากนะครับในปีแรกๆก็น่าเขาน่าจะปล่อย ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของชิบะนะครับเขาบอกอัตราการเผาไหม้ชิบะเพิ่มขึ้น สองพันสองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจ เผาผลาญไปแล้วนะครับหรือเบิร์นไปแล้วเนี่ยในรอบนี้ก็คือ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับ สองแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบห้า ชิปนะจำนวนนี้คือจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็ถูกเผา นะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งชื่อลอร่านะครับก็บอกว่าตลาดของ SHIBA INU เนี่ยดึงความสนใจของชุมชนไปที่กิจกรรมการเผานะ จำนวนมากนะครับในวันศุกร์ในทวิตนะครับเธอชี้ให้เห็นว่าธุรกรรมของ Etherscan เนี่ย ที่กระเป๋าเงินของชิป หนึ่งพัน ล้านเนี่ย ก็ยังไปอยู่ที่ถูกเผานะครับเขาก็บอกว่าเวลาเนี่ยประมาณ สี่จุดสามเจ็ด ยู ที ซี นะครับเราก็มีเรื่องของหมายเลขกระเป๋าด้วยนะ นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ฉะนั้นโครงการนี้ต้องรับผิดชอบต่อการเผาประมาณ หนึ่งพัน ล้านชิปนะโดยประมาณนั้น นอกจากนี้อย่าง ชิปชิเบโตชินะครับผู้ก่อตั้ง Squid Grow นะก็ยังได้แชร์ธุรกรรมดังกล่าวในโพสต์ X อีกด้วยนะ ก็ บอก ตอนนี้พยายามที่จะเน้นเรื่องของการเผาหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้ว การเผาของชิบะน้อยมากๆนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตลาดมันนิ่งด้วยนะครับตลาดมันโดนทุบตลอด ก็ในสัปดาห์นี้ ถ้า Bitcoin ผ่าน เก้าหมื่นเจ็ดพัน ได้ก็น่าสนใจนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน ได้ก็น่าสนใจว่า Bitcoin อาจจะไปถึงแสนนะครับเราก็อาจจะเอา เหรียญคริปโตแต่ละตัวเนี่ยขึ้นต่อไปก็ได้ อาจจะต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าวันที่สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยวันที่หนึ่ง นะก็ธรรมดาแล้วก็ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้น ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยเข้ามาเล่นในตลาดหรอกนะอาจจะเล่นบางตัวอย่าง XRP Luna Classic นะครับ อาจจะมาเล่นวันที่หนึ่งก็ได้นะครับในช่วงของการเผาอะไรพวกนี้เป็นเหรียญแบบ ท้ายตารางแล้วนะครับของตลาดเนาะ มาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับ อันนี้คือเหรียญ Dogs นะ ดี โอ จี เอส นะครับ เขาบอกว่าอาจจะกระโดดถึง หกร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหรียญนี้อยู่ในเครือข่ายของทอนเนี่ยอาจจะต้องรอเรื่องของรัสเซียสักนิดหน่อยนะ ให้มันนิ่งนะครับ ตอนนี้รัสเซียก็จะหึ่มหึ่มกับยูเครนอยู่แล้ว นะครับ ในเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เนาะ ก็ นักวิเคราะห์คริปโตนะครับ ก็คาดการณ์ว่า Dogs เนี่ยอาจสูงขึ้นถึง หกร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตัวนี้อาจจะต้องรอรัสเซียนะครับ เหมือนกับตอนที่ทรัมป์เนี่ย ชนะการเลือกตั้งนะครับ เหรียญกลุ่มของเหรียญทอนเนี่ยขึ้นมาทันทีเลย นะครับ เหมือนกับมีความมั่นใจว่าเฮ้ยฉันปลดแอกแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็โดนกดราคาอยู่เนื่องจากข่าวของรัสเซียเนี่ยแหละ เพราะว่าเหรียญกลุ่มนี้ เครือข่ายเนี้ยนะครับ เป็นเครือข่ายที่ อิงกับฝั่งของรัสเซียโดยเฉพาะนะครับ ก็การเติบโตก็คนค่อนข้างสนใจแหละ นะครับ แต่ผมอย่างที่ผมบอกคืออาจจะต้องรอข่าว นะครับ มาดูส่วนนักวิเคราะห์กันก่อน นักวิเคราะห์คริปโตเนี่ย ชื่อดังของ TradingView นะครับ ในการวิเคราะห์ล่าสุด ของ Santana นะครับ เน้นย้ำถึงอนาคตที่สดใสของ Dog ยู เอส ดี ที นะครับ ด้วยผลกำไรที่เป็นไปได้สูงถึง หกร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อรวมกับราคาที่เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดในช่วง เจ็ด วันนะครับ ที่ผ่านมาคาดการณ์เหล่านี้ก็ได้กระตุ้นความสนใจในหมู่เทรดเดอร์และนักลงทุนที่ ที่ที่ดูเหรียญนี้อยู่นะ เรามาดูทางเทคนิคด้วยกันนะครับ เทรดเดอร์ของซานทาน่าเนี่ยเขาบอกอ้างว่าปริมาณการซื้อเนี่ยขายจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในเดือนนี้ นะครับ แต่ปัจจุบัน Doge ต่อ ยู เอส ดี ที มีการซื้อขายเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ซึ่งบ่งชี้ถึงภาพรวมเนี่ยยังเป็นบวกนะครับ น่าจะเป็นเพราะตลาดด้วย นะครับ แล้วมันโดนเท จน จนติดดินแล้วอะนะ ถ้าพูดในภาษาชาวบ้านอะนะครับ คือแรงขายมันน้อยไปแล้วนะ คือแรงขายมันแทบไม่มีแล้วในการทำกำไรเหลือแต่ อ่า เหลือแต่วานลากเท่านั้นเองเนาะ เขาบอกว่าสัญญาณทางเทคนิคเหล่านี้ประกอบกับทัศนคติเชิงบวก โดยทั่วไปนะครับ ต่อตลาดแอลคอยก็ชี้ไปถึงข้อตกลงสำหรับการเพิ่มราคาครั้งใหญ่นะครับ ฉะนั้นอันนี้ที่มามาจากอารันซันทาน่านะครับบน TradingView เขาบอกว่าเป้าเนี่ย เขาวางไว้สูงสุดเลยคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ระดับทางเข้าในการซื้อขายควรอยู่ระหว่าง คือแนวต้านนะครับ ตัวเนี้ย การซื้อขายตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เนาะ ผ่าน เจ็ดพันห้าร้อย ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ตอนนี้รู้สึกจะถึงแล้วนะ นะครับ ก็เหลือแต่วานลากเท่านั้นเองที่จะไปให้ถึงนะครับ และปริมาณการซื้อขายประมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว เจ็ดพันสองร้ อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็มูลค่าตลาดอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ นอกจากนี้ก็ Doge ก็ยังคงได้รับความสนใจเกี่ยวกับโครงการขับเคลื่อนโดยชุมชนของ Doge นะครับ เราก็ร่วมกับ Notcoin นะ เพราะเหรียญนี้ก็อยู่ในเครือข่ายของ Notcoin กับ Ton นี่แหละนะครับ Notcoin ก็จะมีการเผาโทเค็นนะครับ ที่ไม่มีการอ้างสิทธิ์มูลค่าประมาณ สี่ ล้านดอลลาร์ นะครับ ทิ้งนะครับ อ่า ก็ไม่รู้ว่าจะระเบิดไอเหรียญเทเลของ Telegram หรือเปล่านะครับ เหรียญทอน นะ ดำเนินการในเดือนตุลาคมตามรายงานของ ซี เอ็น เอฟ นะครับ ก่อนหน้านี้ชุมชนถึงตัดสินใจที่จะ ที่จะไม่เผาโทเค็น นะครับ ที่ไม่มีการอ้างสิทธิ์คือมันอ้าง คือมันไม่มี reference อะนะ แค่บอกว่าจะเผาเท่านี้ แต่บางคนก็ อ่า เขาบอกว่า เขาชอบนะครับ ในเรื่องของความเป็นระยะยาวมากกว่านะครับ ไม่อยากเห็นจะเผามาก นะครับ อยากเห็นตัวของโปรเจกต์ให้มันเติบโตมากกว่านะสำหรับเหรียญตัวนี้ นะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน นะ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะ แล้วก็กลุ่มของ เหรียญมีมอย่าง Shiba Inu นะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ